พี่น้องเคยเป็นบ่ครับ เวลาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ บางที่ย่านว่ามันบ่ได้ผล บางที่ บ่รู้ว่าสิฉีดยามใดดีนะครับ ฉีดไปแล้วนะครับก็บ่รู้ว่ามันสิได้ผลบ่บางคนก็ไปฉีด ยามเช้าบางคนก็ไปฉีดยามแลงเป็นหยังต้องฉีดยามเช้ายามแลงนะครับ บางคนบอกว่ามันดินเปียกแล้วควรสิฉีดปุ๋ยทางใบดีบ่หรือว่าต้องใส่ปุ๋ยทางดินนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับสำหรับพี่น้อง ก่อนอื่นฝากพี่น้องนะครับกดติดตามให้ถึง 10,000 เด้อพี่น้องเด้อไปยังต้องกดติดตามเวลาผมลงคลิป พี่น้องก็สิบ่ได้พลาด เนื้อหาสาระดีๆนะครับที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับบ่ว่าจะเป็น เทคนิควิธีการนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับหลายๆ อย่างนะครับที่ผมได้เอามานำเสนอเอาเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับพบปะกันในช่วงบรรยากาศยามแลงครับผม 17 นาฬิกานะครับเอาเข้าเรื่องนะครับในเนื้อหาของมื้อนี้นะครับก็สิมาเว้าถึงการคายน้ำของพืช เกี่ยวอยู่บ่กับการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบมันก็เกี่ยวล่ะครับต้องฟังให้จบเลยนะครับพี่น้องสิได้กระจ่างพี่น้องสิได้เข้าใจนะครับหลายๆอย่างผู้ใดที่บอกว่ากูแก้ปัญหานี้บ่ตกจักเทื่อบ่รู้ว่าเอามาฉีดแล้วบ่รู้ว่ามันสิได้ผลบ่กูก็สิฉีดยามเช้ายามแลงดีเป็นหยังต้องใส่สารจับใบฟังคลิปนี้พี่น้องสิได้รู้ หลายขึ้นกว่าเก่านะครับแน่ ผมบอกได้เลยว่าพี่น้องสิถูกใจแท้แน่นอน นะครับเอานะครับเข้าเรื่อง การคายน้ำนะครับเป็นการแพร่ของน้ำออกจากใบ ของพืชโดยผ่านทางปากใบลำต้น ก้านและกระดอก โดยทั่วไปนี่ปากใบนะครับเขาเปิดในเวลาตอนกลางวันนะครับส่วนยามคืนเขาปิดนะครับการคายน้ำนะครับมีความสำคัญต่อพืชนะครับในด้านการควบคุมการเคลื่อนที่ของน้ำ และการควบคุมการดูดซึมธาตุอาหารในต้นพืชนะครับ การทำเขาเรียกว่าทำให้น้ำเคลื่อนที่จากด้านล่างสู่ด้านบนนะครับเพราะว่าธาตุอาหารที่พืชนำไปใช้ได้ต้องอยู่ในรูปที่ละลายน้ำนะครับ ทำให้อุณหภูมิของใบลดลงนะครับโดยลดความร้อนที่เกิดจากแสงแดด ที่ใบในกรณีที่ อากาศอิ่มตัวด้วยน้ำนะครับว่าไงคือมีหมอกมีความชื้นสูงการคายน้ำเกิดขึ้นได้น้อยนะครับแต่การดูดน้ำของรากนี่ก็จะเป็นไปยังเขาเรียกว่าเป็นไปได้ เขาเรียกว่าการ <laughs> เด้อการดูดน้ำของรากก็ยังเป็นไปปกติ ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับเข้าใจบ่ การคายน้ำเมื่อพืชคายน้ำนะครับรากก็จะดูดน้ำตามปกติในเวลาพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งพืชนะครับจะเสียน้ำในรูปของหยดน้ำ สังเกตบ่อยู่ใต้ใบมันสำปะหลังนะครับไปเปิดเบิ่งเลยนะครับหรือว่าตามกิ่งตามลำต้นตามดอกนะครับมันสิมีหยดน้ำใสๆเหนียวๆครับไปเปิดเบิ่งนะ เขาเอิ้นว่าคันว่าศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะเขาสิเอิ้นว่า guttation guttation หรือว่าน้ำเหนียวๆนั่นละนะครับ พืชนะครับบ่สามารถคายน้ำในสภาพที่แดดจัดแดดแห้งแดดฮ้อนๆมันไหม้เลยพี่น้องคู่มือนี่นะครับเพราะอาจเสียน้ำมากเกินไป มันฮ้อนมันบ่กล้าออก มันบ่กล้าเอาบ่กล้าคายน้ำว่าไงนะครับผู้ใดสิเป็นบ้าเอาน้ำไปถิ่มแม่นบ่ล่ะย่านบ่รอดเด้บัด นะครับแล้วก็เขาเอิ้นว่ามันสิเหี่ยวก่อนเหี่ยวก่อนที่รากจะลำเลียงน้ำขึ้นมาได้ เข้าสู่ต้นพืชได้ทัน นะครับเขาก็เลยว่าลดการคายน้ำก่อนในช่วงที่อากาศร้อนๆแดดจัดๆแดดแห้งๆนะครับโอ้ยอุณหภูมิ 39-40 องศาพี่น้องไหม้บ่ ฮ้อนบ่พี่น้องคอมเมนต์มาบอก นะครับเอานะครับที่นี่นะครับการคายน้ำนะครับมันก็จะมี หลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะครับมันก็มีหลายข้อเดี๋ยวพี่น้องมานับนำกันนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือจำนวนใบนะครับ ส่งผลต่อการคายน้ำเลยว่าง่ายๆคือมีใบหลายก็คายน้ำหลายมีใบน้อยก็คายน้ำน้อยนะครับมันก็จะสูญเสียน้ำ ว่า บาง ถ้าเกิดว่า ผมบอกไปแล้วเนาะถ้าเกิดว่าใบมันสำปะหลังนะครับ มันคายน้ำมันบ่อีกบางส่วนเขาระเหยน้ำถิ่ม นะในกรณีที่มันอิ่มน้ำจนเกินไปนะครับสองบัดเนี่ยจำนวนปากใบครับ ปากใบนะครับที่มีหลาย ปากใบมาก มันก็จะเฮ็ดให้มีช่อง สำหรับการระเหยน้ำ นะ เมื่อกี้บอกว่าจำนวนอันนี้ปากใบได้ป่ะจำนวนปากใบเมื่อกี้จำนวนใบนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ระเหยน้ำมากขึ้นนะครับเขาเอิ้นว่า ชั้นคิวติเคิลของพืช คิวติเคิลคือหยัง พี่น้องอาจสิสงสัยนะครับคิวติเคิลก็คือไขพืช ผมไม่รู้ว่าเป็นไขมันพืชหรือว่าไขพืชผมว่าน่าจะเป็นไขพืชนะครับตัวนี้นะครับเขาจะสามารถลดอุณหภูมิและก็ลดอัตราการระเหยของน้ำออกจากใบ นะครับถือว่าเป็นตัวสำคัญนะครับที่จะลด การคายน้ำได้นะครับตัวนี้นะครับพบมากในพืชที่ทนแล้งมันสำปะหลังก็ทนแล้งนี่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันบ่สมบูรณ์มันก็สามารถคายน้ำได้คือกัน นะครับ มีบางธาตุอาหารครับ บางตัวที่สามารถ ลดการคายน้ำได้นั่นก็คือโพแทสเซียม โพแทสเซียมนะครับก็มีบทบาทในการควบคุมการเปิดปิดปากใบ นะครับเขาเรียกว่ารูใบสโตมา ดังนั้นนะครับโพแทสเซียมนะครับจึงช่วยลดการคายน้ำของใบและก็เพิ่มความต้านทานนะครับ ทนสภาพแล้งทนสภาพร้อนทนสภาพหนาวได้ ทนสภาพหนาวได้เบาถึกแล้วนะครับฮอดจะขอแล้วขอต่อมานะครับก็คือแสงสว่าง แสงสว่างคือหยังบ่แม่นว่าเปิดไฟใช้เด้แสงสว่างก็คือแสงนี่แหละแสงแดดเท่านี้แหละนะครับ การมีแสงสว่างนะครับจากกระตุ้นการเปิดปากใบ ยกเว้นพืชที่ มีการสังเคราะห์ด้วยแสง เขาเอ่นว่าแบบแคมอุณหภูมิ มีผลอยู่3แบบ3แบบคือหยังนะครับข้อที่1นะครับอันนี้จะจ่อยมาอีกนะครับ3แบบนั่นก็คือการเพิ่มการคายน้ำเพราะอุณหภูมิสูงนะครับทำให้เสียน้ำมากขึ้น อันนี้คือแบบที่1ครับอันนี้ผลกระทบของอุณหภูมินะครับ แบบที่2ลดความชื้นสัมผัสด้านนอกของใบ แบบที่3ครับเพิ่มพลังงานให้กับอนุภาคของไอออนน้ำและการแพร่ของ ออกจากใบไหม ฟังท่านบ่ เดี๋ยวย้ำข้อ3อีกทีนึงเพิ่มพลังงานให้กับอนุภาคของไอออนน้ำและการแพร่ออกจากใบเว้าถึงแล้วบาดนี้ นะครับแสงสว่างนี่มันจะมีผลกระทบอยู่3แบบอย่างที่ผมกล่าวเมื่อกี้เลย นะครับ ต่อมานะครับข้อที่4บอก ความชื้นสัมผัส ตอนนี้นะครับหากมีความชื้นต่ำนะครับจะเพิ่มการคายน้ำ ว่าไงคือ บรรยากาศยามกลางเว้นเนี่ยล่ะบ่มีความชื้นนี่เขาจะเพิ่มการคายน้ำ ถ้าเกิดว่ามีความชื้นหลายความชื้นสัมผัสสูง เขาสิบ่คายน้ำก็คือยามเช้ากับยามแมลงส่วนมากจะเป็นยามเช้าครับหมอกลงหลาย นะครับต่อมาคือข้อที่ ใดแล้วนับดู ลมครับ ลมจะพัด สั้นของไอ้น้ำนะครับที่ปกคลุมผิวใบ ออกไป เกิดการคายน้ำได้มากขึ้น คือหยัง การลมไปพัดความชื้นสัมผัสไปพัดหมอกที่ว่ามันอยู่เกาะน้ำใบยามมื้อเช้าน่ะเวลาเขาไปฉีดพ่นให้ไปฉีดยามนี้ล่ะยามที่ว่ามีลมเด้ ให้ไปฉีดยามนี้เขาเอิ้นว่าหน้าที่ทองเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีลมแล้วการคายน้ำสิเพิ่มขึ้น ต่อมาคือแหล่งน้ำครับผม เอ้าข่อยบ่มีสระข่อยบ่มีบ่อเห็นได้บ่แม่นครับ แหล่งน้ำนั่นก็คือน้ำที่อยู่ในดินถ้าเกิดว่ามันน้อย การคายน้ำก็จะน้อยลงถ้าเกิดว่ามันหลายมันซุ่ม การคายน้ำก็จะเพิ่มขึ้น เอาเดี๋ยวสรุปแบบเข้าใจง่ายๆจังหน่อยก่อน ถ้าเกิดว่าการคายน้ำนะครับสิเป็นไปได้อย่างปกติต้องมี ความชื้นสัมผัส พอเหมาะ อันนี้คือการเปิดปิดปากใบนี่ยังบ่ทันได้ทำงานเต็มที่แต่การคายน้ำสิยังบ่ทันได้มียังบ่ทันได้เกิดเพราะ เขามีความชื้นสัมผัส ต้องไม่มีลม ต้องบ่มีแสง ก็สิว่าบ่มีปากใบบ่ได้เขามีอยู่แล้วนะครับ มี ตามที่ผมแจ้งเมื่อกี้เลย นะครับเขาสิบ่ค่อยรักคายน้ำ แต่กลางวัน ตอนที่เขาเปิดปากใบ เขาสิคายน้ำในเวลาเดียวกันเขาสิดูดธาตุอาหารดูดน้ำขึ้นมานั่นแหละเวลาที่เขาเปิดปากใบเขาก็คายน้ำในเวลานั้นถ้าอากาศมันร้อนจัด เขาสิบ่คายน้ำครับเขาสิปิดปากใบ เขาสิลดการคายน้ำเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดเพราะว่าในเวลานั้นนะครับเขาโดดน้ำขึ้นมาจากดิน เขาสิให้ตัวเองอยู่รอดครับ นี่ล่ะเว้าให้เข้าใจง่ายแล้วเวลาเฮาสิฉีดพ่นล่ะ เฮาก็ไปฉีดยามเช้า ก็ไปฉีดยามแลงถ้าดินแห้งล่ะฉีดได้บ่อย่าฉีดครับ ยอดอ่อนบ่เดินยอดอ่อนบ่แตกลำต้นบ่มีการ พัฒนาความสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่าไปฉีดครับ ดินชุ่มฉีดได้บ่ฉีดได้ครับ ดินชุ่ม ฉีดได้อยู่บ่ฉีดได้ครับ เอาแล้วข่อยสิฉีดพ่นทางใบหรือว่าข่อยใส่ปุ๋ยทางดินดี ผมแนะนำให้ไปใส่ทางดินดีกว่า เอาเป็นหยังคือให้ใส่ปุ๋ยทางดิน ก็เพราะว่าดินมันซุ่มพี่น้องไปใส่ปุ๋ยทางดินพี่น้องสามารถใส่ได้แบบหลายๆบ่ต้องไปฉีดพ่นปุ๋ยทางใบแบบอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งปุ๋ยทางใบเขาต้องฉีดเรื่อยๆน้อยๆแต่บ่อยครั้ง ถ้าใส่ปุ๋ยทางดิน เดือนหนึ่งสองเดือนใส่เทื่อหนึ่ง ใส่ช่วง รองพื้นใส่ช่วงที่มันสำปะหลังกำลังจะมีการเจริญเติบโตในช่วง1-2 เดือนนะครับแล้วก็ใส่ในช่วงที่เขาจะเปลี่ยนจากรากกลายเป็นหัวคือเฮาใส่เป็นช่วงใส่เป็นระยะ เอาสรุปนะครับให้เข้าใจง่ายขึ้นกว่าเก่าบัดนี้ถ้าอยากให้พืชคายน้ำน้อย ต้องเฮ็ดให้พืชอย่างมันสำปะหลังสมบูรณ์ได้รับธาตุอาหารเพียงพอเฮ็ดให้ดินอุดมสมบูรณ์ปรับสภาพดินให้เหมาะสมใส่ปุ๋ยคอกมูลสัตว์ปุ๋ยหมักต่างๆนะครับเมื่อดินมันดี รากดีต้นสมบูรณ์พืชก็แข็งแรงผลผลิตก็จะดีตามมากครับพี่น้องผู้ใดถือใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มาได้กดติดตามให้ถึง 10,000 ซัดไป 20,000 ก็ดีคือกันนะครับ แล้วก็ ขอจัก10คอมเมนต์บ่เอาหลายครับขอ10คอมเมนต์ ขอ10แชร์นำเอา ได้บ่พี่น้อง นะครับเอาลาไปก่อนนะครับค่ำแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย